ครับสวัสดีครับนะครับคลิปนี้ก็มาเข้าช่อบายศรี นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ เราเตรียมนิ้วบายศรีแบบเป็นงานผ้าริบบิ้นผ้าซาตินนะครับนะฮะก็จะใช้ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ อันนี้ก็แทนสีเขียวก็แทนที่ว่าแทนใบตองนะครับสีแดงตัวนี้ก็คือแทนใบลิ้นกระบือ นะฮะ โดยพันปลายยอดแบบยาวแล้วก็ ห่อด้วยริบบิ้นผ้านะครับสีแดงสองชั้นนะครับวันนี้ก็เลือกปลายยอดตรงนะครับปลายยอดตรงนะปลายยอดตรงนะครับวิธีเปียก็มีคลิปนะครับวิธีการทำยอดนะครับอันนี้ห่อลงมาสิบห้าชั้นนะครับแล้วก็จะใส่ตัวแซมนะครับตัวแซมแบบทำเป็นนิ้วใบสีอ้วนนะครับยกห้าชั้น นะครับ วันนี้ใบตองอย่างที่ว่าใบตองไม่ใช่ตะกองตานีนะฮะ ความสั้นความ ไม่ใหญ่ไม่ยาวนะครับก็เลยได้ขนาดประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลยนะครับ วิธีประกอบเช่นเคยนะครับ ฐานนะฮะตรงกันนะครับท่านใดที่เป็นฝึกหัดนะครับ ก็จำเทคนิคตัวนี้ไว้นะครับเทคนิคในส่วนนี้ก็อย่างที่ว่ามันจะทำให้เรา <coughs> ดึงนะครับเวลาประกอบเนี่ยมีความเท่ากันนะครับเวลาเหมือนว่ามันจะเท่ากันอัตโนมัติของเขานะฮะเป็นการกะระยะนะครับ แม็กหน้าสองหลังหนึ่งนี่คือแม็กแบบมาตรฐานหลังจากนั้นก็ใส่นิ้วเขาเข้าไป นะครับ เหมือนกันนี่ครับ ชิ้นไอ้ ข้างบนนะฮะให้ตรงกัน กับชั้นแรกนะครับเวลาดึงเฉียงมันก็จะเป็นมันก็จะดึงลงมาเป็นแบบอัตโนมัตินะครับวันนี้จะประกอบแบบ <coughs> ประกอบแบบถี่นะฮะ เพราะว่าแบบถี่ก็คือขึ้นอยู่กับ ใบตองของเราในการฉีกนะครับอันนี้คือระยะ ฉีกใบตองประมาณ สองนิ้ว <coughs> นะครับสองนิ้ว ความยาวอย่างที่ว่าใบตองอันนี้มันเป็นใบตองแบบสั้นนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ช่อบายศรีเนี่ย มันไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ใส่ไปอีกเทคนิคหนึ่งก็ต้องเอา อันนี้มาเป็น ตัวเสริมนะครับ ก็ ประกอบ ถ้าอย่างที่ว่าใบตองเล็กนะฮะระยะห่างตรงนี้ก็เหมือนว่ามันก็จะถี่ ถี่ขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ดึง เฉียงลงมา ให้มีความแน่น วันนี้จะประกอบ <coughs> สิบสอง นะครับ สิบสอง นิ้ว แล้วเหมือนเขาจะมีความโค้งอัตโนมัติด้วยนะครับ แบบว่าถ้าประกอบสั้นนะเขาจะ ก็จะโค้งเองนะโดยที่เราไม่ต้อง ใส่ลวด <coughs> นะครับ นะครับ อีกอย่างนึงคือใบตอง สั้นด้วยนะครับปกติอย่างที่ว่าใบตอง ใบตองตานีเขาจะ ความยาวเขาจะยาวกว่านี้นะฮะ ก็ถือว่าเอามาใช้ฝึกได้นะครับ ซ้อมมือได้เนาะ แต่อย่างที่ว่าตอนนี้คือเทคนิคก็ตอนนี้คือ ประกอบ อย่างปกติเวลาประกอบ <coughs> ถ้าขาถ้าช่อบายศรีจะสวยเนี่ยคือประกอบลงมามันจะแบบอ้วนหน่อยนะครับแต่ว่าให้มาฐานของเขาแบบมีความใหญ่แต่ยังผมก็ยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับที่ประกอบฐานใหญ่ส่วนมากลงมาก็เวลาบีบยิ่งบีบยิ่งบีบเวลาเราดึงเนี่ยมันยิ่งเล็กนะครับแต่ก็คือประกอบลงมาก็คือให้ระยะระยะเท่าๆกัน นะ แต่ยัง ทำช่อบายศรีให้แบบอ้วนยังไม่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 เป็นนะครับ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับช่อสุดท้ายนิ้วสุดท้าย สิบสองนิ้วนะครับ อันนี้ก็คืองาน ผ้า กับใบตองนะครับผสมกันก็คืองานนิ้วจะเป็นของแห้งส่วนของสดก็คือใบตองนะเวลาเอามาเข้าช่อ นะครับก็สามารถอย่างที่ว่าถ้าเราทำเป็นอาชีพขายก็คือเราสามารถผสม ผสมผสานได้นะถ้าของสดก็คือเป็นใบตองกับใบลิ้นกระบือนะครับถ้าสีนี้ ตัดไม่ได้นะจะบอก ผ้ายาว นี่นะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยครับ <coughs> นะครับ โค้งงอนเองนะครับ นะฮะ สิบสองนิ้วนะครับ แบบ ริบบิ้นกับ ใบตองนะครับ ก็ ลองไปทำตามกันดูนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ